สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากที่เราไปหาเห็ดยูคาแล้วนะคะ เห็ดขมยูคานะคะ เราก็นำมาล้างค่ะ เอาเศษดินเศษใบไม้ออกนะคะ ตัดขาอะไรให้สะอาดนะคะ เราก็เตรียมล้างค่ะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ตัดออกแล้วเห็ดผึ้งยูคา เห็ดผึ้งขมยูคานี่ค่ะ ที่เราไปเก็บมาที่ได้ประมาณนี้นะคะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ เต็มวันนี้เลยค่ะ เราก็นำมาแยกออกล้างนะคะ แช่น้ำเกลือ ดอกที่ยังสวยงามหรือว่าดอกที่ยังแน่นอยู่ เราก็แช่อีกถาดหนึ่งนะคะ เราดอกใหญ่กับดอกเล็กเราจะแยกกัน เวลาล้างมันจะล้างได้ง่ายนะคะ สำหรับดอกใหญ่อย่างนี้แล้วก็อาจจะแก่บ้างแล้วแต่ดอกมันยังแข็งอยู่นะคะ เราก็จะแยกล้างอีกต่างหากค่ะ นี่นะคะ ที่เราแช่ไว้ก็คือแช่น้ำเกลือค่ะ นี่หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็มาล้างขึ้นมา อันนี้สำหรับดอกที่มันไม่แก่มากนะคะ อันนี้ก็จะแก่ขึ้นมาหน่อย เราก็จะแยกล้างมันถึงจะไม่ละเอียดค่ะ นี่หลังจากที่เราล้างขึ้นมาแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือล้างทำความสะอาดไปหลายน้ำนะคะ เราก็จะมาต้มไว้นะคะ ต้มดอกที่มันยังเล็กยังหนุ่มอยู่ก่อนนะคะ แยกออกค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ต้มไว้เวลาเราจะแกง เวลาเราจะเอาไปยำ หรือแกงใส่อย่างอื่นก็จะได้ง่ายนะคะ ต้มใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้นะคะ นี่สำหรับดอกที่มันดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกใหญ่และที่อาจจะแก่แล้วอย่างนี้นะคะ เราก็มาต้มอีกต่างหาก แยกออกนะคะ แยกออกอร่อยแต่ละอย่างก็อร่อยทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ก็อร่อยแต่ละอย่างนะคะ นี่สำหรับเราก็เอามาชมหลังจากที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำส่วนหนึ่งมาแกงกินค่ะ อันนี้เอาที่ดอกเล็กๆมันมาแกงใส่ผักติ้วขมๆนะคะ เพราะว่ามันขมแล้วเราก็ใส่ผักติ้ว อันนี้ผักเห็ดยูคานะคะ เราต้องต้มนานหน่อยแล้วก็ใส่ผักติ้ว ความเปรี้ยวของผักติ้วนะคะ ค่ะหลังจากที่เราต้มนานแล้วสุกแล้วเราก็อันสุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักค่ะหรือผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะแกงเห็ดขมอร่อยมากนะคะ นี่สุกเรียบร้อย ค่ะ เราก็นำมาแกงส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้แกงนี่นะคะหน้าตาที่เราแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานนะคะ ค่ะฝากกดติดตามกด ถูกใจให้หน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ